มาฟัง เป็นแหล่ตำนานบุญ กฐิน กันดูนะโยมนะ โอ้ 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 นี่จะขอ ยกเรื่อง นเบื้องรัง และเมื่อครั้งเก่า ในบุญและกฐิน นั้นเรา มากล่าวขาน นี่ต้น กำเนิด กฐิน นี้ มีตำนาน ตั้งแต่ครั้ง พุทธกาล สองพัน กว่า ปีนะ โอ้ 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 ในสมัยพุทธกาล นานักนา จะสาธก ยกมานะ เพื่อกล่าวขานนะครั้งหนึ่งพระสัมมา สัมโพธิญาณทรงละประทับโยสถานในท่านี้ และอยู่ในแคว้นโกศลอันยิ่งใหญ่ ตั้งอยู่ใน พารา รงสาวัตถี ตรัสและตรงและทรงสด โสความดี อยู่ในถิ่นและแห่งนี้มาช้านานและและมีเรื่องเล่าในคัมภีร์ และวินัยปิฎกโอ้ ย โน โอ้ยโอ้ ย เอ มีเรื่องเล่า ในคัมภีร์ วินัยปิฎกและได้สาธกยกคอ มากล่าวขาน ครั้งหนึ่งพระละพิสุ ผู้เรื่องยานและนี่ประมาณสามสิบรูปดันดนและมา เป็นสาวกพระสัมมา สัมพุทธเจ้าพระ ภิกษุนั้นเป็นชาว เมืองป่าทางเถือทุ่งดงนะข้าวัด มุ่งหน้า มาเพื่อเข้าเฝ้าพระศาสดา นั่งท่านี้ ครั้นเดินทางนะมาถึง เมืองสาเกตโอ้ย เน โอ้ย เอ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  เอ ครั้นเดินทางนี่มาถึงเมืองสาเกตก็สุดเขตนะไกลมากจากสาวัตถี ตั้งหกยอดเข้าพรรษา มาพอดี ต้องหยุดอยู่และที่นี่นะตามพระวินัย ขณะจำ พรรษา ก็ร้อนรม และนี่อยากจะดมและดนเดินสู่จุดละไม้ครบสามเดือนออกพรรษา จึงรีบไป เพื่อเข้าเฝ้าพระผู้วนาย อีกสัก คราพระละพี่ดุลเป็นสายก็ปลายชะอำ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอ เอ พระพี่ดุล เป็นสายก็ปลายชะอำ ฝนก็พรำ วันคืนให้เหน็บหนาวต้องลุยฝนโคลนตม บนทางยาวกว่าจะได้เข้าเฝ้า พระธรรมมา พุทธองค์ทรงปฏิ สันธานกล่าวถึงเรื่องราวการเดินทางนี่จำพรรษา ภิกษุ ต่างบอกเล่า ความเป็นละมา ความลำบากนะนั่นนะ ทุกละประการนะครั้นองค์พระ สัมมา สัมพุทธเจ้า ฟังสาวกบอกเล่า กล่าวคำละคานทรงละใช้เหตุนะและผล วิจารณญาณจึงกล่าวขานพุทธานะนุญาตไป ให้ ภิกษุ ผู้อยู่ นี่จำพรรษา ครบเวลาแล้วกรานและกฐิน ได้ และพุทธองค์ทรงกำหนด พระวินัย ก็จะได้อานิสงส์ นี่ห้าประการคือปราศจากพระไตร จีวรได้เมื่อต้องไป พำนัก นี่อยู่ต่างสถานจะไปไหน มาไหน ในทุกกาลมิ ต้องบอกเรื่องกล่าวท่าน ไม่เป็นอะไร นี่ฉันละคณะโพได้ และไม่อาบัติโน โอ้ย โอ้ยเอ เอ เอ และฉันละคณะละพอได้ และไม่อาบัติละขอบัญญัติละพุทธองค์ ได้กล่าวไว้ เก็บดีเลกจีวรได้ตามใจ ผ้ากฐินและทอดไว้ ที่ในและพนา นี่จีวรอันเกิดขึ้น ในที่นั้น ล้วนแต่เป็นของพวกท่าน ทั้งนั้นละนะ และขยายเขตจีวรกาล เดินนานมา กลางเดือนสี่ตามตำรา พระวินัย แล้วก็กำเนิดเรื่องราวของชาวพุทธและพระศาสดาสูงสุดและบัญญัติไว้ เมืองมาพุทธและของเรา คือชาวไทย ทอดกฐินและสืบไป ประเพณี แหลมหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ด เลิกดีนัก โอ้ย นี่แหลมหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ดนะเลิกดีนัก บุญกฐินเริ่มจากในวัน นี้ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเวลาดี ก่อนเลือหลังช่วงนี้ไม่มีเลย จบสาธกระเบื้องหลัง เมื่อครั้งเก่า ถึงเรื่องราวบุญกฐิน มาเฉลยรวมสร้างบุญและคุ้มตัวละอย่ากลัวเลยอย่าละเลยประเพณี มีมานานและพระศาสดามิ่งขวัญ อันสูงสุดให้ชาวพุทธ รับประจักษ์ เป็นหลักฐานรวมสร้างบุญและทั่วถิ่น กฐินทาน นำให้ท่านสู่สวรรค์ วิมาน เอ่ย